สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ EP ที่ 2 นะคะ ซึ่ง EP แรกเนี่ยที่มันแบบอาจจะแบบรวดเร็วไปหน่อยเนาะ เราก็จะมาเริ่มใหม่นะคะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ทันเนาะ หรือว่ายังไม่รู้ว่ามันพับ เอ๊ะ มันพับยังไง อย่างแรกนะคะ อย่างแรกเลย ก็คือพับกระดาษ A4 นี่แหละค่ะ พับกระดาษ A4 เลยแหละค่ะ แล้วจากนั้น ตัดตรงนี้มันจะเหลือนะคะ ก็ให้ตัด แล้วก็พับอีกแนวนึงแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กางออก พับตรงนี้นะคะ จากนั้นพับทบเข้ากันนะคะ พับให้เข้ากันนะ ตอนนี้ไม่ค่อยรู้แล้วว่าตรงไหนมันคือตรงไหนนะ จำไม่ได้แล้ว โอเค ตรงนี้คือตรงนี้ ตรงนี้แบบนี้พับเข้าแบบนี้นะ นี่นะคะ จากนั้นพับครึ่ง แล้ววาดตามนี้ค่ะ ให้เวลานะคะ ให้เวลาต่อไปใช้กรรไกรนี่นะคะ ตัดตรงนี้นะคะ มันเหมือนเดินไม่ได้ ตัดให้เป็นแบบนี้ ตัดแบบนี้